ครับพี่น้อง
แพ้ จับไปได้นะปล่อยไปแล้ว
สวัสดีเอฟซี ทุกท่านครับ สนามน้องแดงครับ
ไม่ก้อนคือเสียเลย
มาอีกแล้วสร้างแปลก
ไม่ก้อนไม่ลัง
สามยืนครับ
บางไหนไม่ก้อนคือบางนั้นเสีย
บริไทย
ใส่เวลาสามนาที เห็นไหม
หลอดห่วงนะครับพี่น้อง
พร้อมไปทั้งสองบางเลย เออถ้าถ้าบางบางนั้นพร้อมแล้วผมจะบอกใส่น้ำมันเด้อผมจะดับหนึ่งจะเผาใส่เด้อ
กับไอ้ทาง ไอ้มันครับ เอา
มันสิผิดพลาด
สนามน้องแดงครับ อบตน้องแดงครับพี่น้องครับมาชมตอนโจทย์ครับ
ไม่ข้ามือเอากันมาสอง
โจทย์แล้วครับพี่น้องครับ ใส่มือนี่ที่เป็นทาง
เอาเอากระไฟผม
ทีมงานน้องกันนะครับ
ผมจะเริ่มนับแล้วหนึ่ง
หัวมือสิเป็นทาง
หนึ่งสองสามจุดใส่ครับจุดใส่
ทางบ้านเจ้าภาพเพิ่งนะพี่น้องครับ
ผู้มาพี่มายืนอยู่แล้วเมาห้ามขยับนะกรรมการยืนอยู่บนเดียว
จุดใส่แล้วครับ สามนาทีครับสามยืนสิบสี่แผ่น
บังไหนปล่อยก่อนคือจับบังนั้นนะครับเวลา
เอา
บังไหนปล่อยก่อนคือจับบังนั้น
เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ
อาจับเวลาแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว บ้านบากด้วยขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องครับ
บังนี่คือ สีน้ำทันบาลุ่นเอาพี่น้องลุ่นเอา
ไม่ลางอยากนักเลยพี่น้องครับ
ใช้เวลาสามนาทีครับสามนาที
สามนาทีครับพี่น้องครับนี่
สามนาทีนะสามนาที ลุ้นกันเอาลุ้นกันเอา
หน่วยเทิงนี่ที่บ่รอดเด้อพี่น้องเด้อนี่คันเป็นแนวนี่
ลุ้นกันเอา ลุ้นกันเอา
เอา
หาบ่ใหม่มีลุ้น
เอา
หาบ่ใหม่มีลุ้น
เอา
ดูขึ้นไป
ใหม่แล้วครับพี่น้องหน่วยเทิงใหม่แล้วครับ อ้าวเบิ่งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับมวนๆกันไปครับ
ใครว่า ใครว่า
แล้วก็พี่น้องคู่นี้เป็นสองเสาครับ
แล้วไปเส้นมันแล้วไป
สองเสาใส่มือสร้างแป๊กครับหัวมือเฮือทาง บ้าน
เอาถ้าใส่น้ำมันแล้วสินับหนึ่งถึงสามจุดใส่นะ
เจ้าภาพเพิ่งครับพี่น้องครับ
เอา
พร้อมจุดแล้วครับพร้อมจุดแล้ว
หนึ่งสองสามจุดใส่ครับจุดใส่
จุดแล้วครับ
จุดใส่ พอเยอะจุดซาพอเยอะ
นาทีเดียวครับพี่น้องนาทีเดียวนาทีเดียว
อ่า บังไหนไปก่อนผมไปจับเวลามันนั่นเด้อ
นาทีเดียวครับพี่น้องครับ
ใส่เวลาหนึ่งนาที
ไปแล้วพี่น้องครับ
อาจับเวลาแล้ว กรรมการเอาเป็นเรื่องกรรมการ
เอา
หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีพี่น้องครับหนึ่งนาที เอาสั่งแปลงไว้บนครับพี่น้องครับ
เอาไปแล้วไปแล้วกรรมการเบิ้งซอยกันเด้อ
เอา เบียงมาพี่แล้วพี่น้องครับ
อยู่ที่บอกเก้านี่แหละ
สั่งแปบขวามือครับพี่น้องครับ
กรรมการอยู่ที่บอกเก้า
ทีมงานขนมจีนที่แม่ครับพี่น้องครับ เอา
ผ่านไปแล้วสามสิบวิ
เอา
สามสิบวิ
เอาไปน้ำกันพี่น้องครับไปน้ำกันไปน้ำกัน
สามสิบวิผ่านไปแล้ว
เอา สั่งแป๊บนี่ขวามือครับพี่น้องครับ เอา
ผ่านไปแล้วห้าสิบวิอีกสิบวิ
เอาสั่งแป๊บทีมโตลงไปพี่น้องครับ
อีกสิบ หก สี่
เอาสั่งแป๊บทีมโตลงไป
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
เสมอครับพี่น้องครับผมเป็นแบบนี้
หมดเวลา หมดเวลา
หมดเวลาครับ
กรรมการผู้กรรมการครับจันหนึ่งสองบังนี้ มายืนอยู่น้ำผมเนี่ยผมคม ยืนอยู่บางเดียว กรรมการบัญชีเนี่ยตูดบังคุ้มบางนี้เรามอบรางวัลจัดรางวัลไว้ จัดรางวัลไว้เนี่ยกรรมการบัญชีเขา ถึงคมที่ตึงถึงคมหลอดห่วงถึงผู้ตัดสิน ผู้ละจักบาทฮะ ครับใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน หนึ่งสองสามใส่น้ำมัน เอาใส่น้ำมันเลยใส่น้ำมัน ทำเงินก้อนจากเที่ยงอะไรได้เด้อ เที่ยงไม่ยาก เจอลงไม่ยาก
โอ้กระดึงเนี่ยเนี่ย
อันนี้ของ คำจันทร์ครับผู้เป็นเรื่องสองบังเลย
ได้ว่า ไปเป็นสี่ร้อยนะ สี่เป็นสี่ร้อยโอเคโอเค ต่อมาอีกต่อมาอีก ต่อมาอีกไงต่อมาอีก
กรรมการเนี่ยสองบังจะใส่น้ำมันแล้วมาบอก ผู้ครับจัน ใส่น้ำมันแล้วมาบอกผมจะได้รับจุดไป เอาต่อรองกันแล้วเราไป เพื่อน้ำมันแล้วไป เรื่องไม่เสียกันหามมีปัญหาเด้อ อย่าจะมีปัญหา
ไอ้เบี้ยเจ้าเรียนทั้งไหน
ลุงเพ่ก็กินน้ำได้ขนาดยังยี่สิบบาทแน่
ฟังนี่ตัว คือตัวกัน กะ มันจะเรียนกัน โอ้หา
มันนับกันเลย
ถ่ายเลย
บังไหนปล่อยก่อนจับบังนั่นเลยครับเวลาสามนาทีไม่ค่ามือเจ้ากัน
ไอ้กินน้ำเช้าเลย ไป
ปล่อยโค้งไปแล้วไปจับเถียวเสาะไปจับอีกไม่ได้
ไป
นะครับไม่ก้อนแพ้นะครับ
ไปแมว
จับเวลาแล้ว
บ่ทันเอาดอก
เอาละครับขึ้นไปแล้วบังแรกครับจันเบิงเดอร์
ไปเรียบ
เออ
เปิด
เอาละครับสามนาทีนะครับเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อห้ามขยับเด้อกรรมการ ยืนอยู่หม่องเดียวยืนเบิ้งอยู่หม่องเดียวเด้อ
ปล่อยไปแล้วบังแรก
พี่น้องครับ
อ่าสองฝั่งมันก็สิเบิ้งไงหรอก สามนาทีนะครับสามนาที
ผมในลางนี่ของคอยเสริมครับพี่น้องครับ อ้าว
เหลือไม่ได้ในสามนาที
ในเทิงนี่ทางวัดเจ้าภาพนะพี่น้องครับ
สามสิบวิผ่านไป
ยังไม่รู้เรื่องเลยมึงก็จับโยนลงน้ำเลย
เอาซูมเบื้องไกลครับพี่น้องครับ
ไปแล้วครับกำลังย้ำกันไปเรื่อยๆ
เอาของคอยเสริมจีเข้าไปครับพี่น้องครับ
หนึ่งนาทีผ่านไป หนึ่งนาทีผ่านไป
ไปครับพี่น้องครับตาเสริมเป็นเลี่ยมของตาเสริมครับพี่น้องครับ เอา
เอาละครับเป็นเรื่องกรรมการจับตาเบิ่งดีๆจับตาเบิ่งดีๆจับตาเบิ่งดีๆจับเบิ่งดีๆ
ไหลลงไปน้องโค้งเป็นอหย่าง
หนึ่งนาทีสามสิบวิผ่านไป หนึ่งนาทีสามสิบวิผ่านไป เหลืออีกนาทีกว่าๆพี่น้องลุ้นกันไป
บ่เห็นโค้งเลยพี่น้องไกล บ่เห็นโค้งเลยพี่น้องครับ
หนึ่งนาทีห้าสิบวิไปแล้ว สองวินาทีผ่านไป เริ่มสินับถอยหลังแล้ว สองนาทีผ่านไปแล้ว
โอ้นำห่างเลยพี่น้องครับ
อย่ามีเหตุการณ์ยังเกิดขึ้นเด้อ ห้ามมีเหตุการณ์ยังเกิดขึ้น ห้ามมีเหตุการณ์เกิดขึ้น สองนาทีสามสิบวิผ่านไป เหลือสามสิบวิ เอาสู้กันไปสู้กันไป เจ้าอยู่สูงสูงเจ้าอย่าถอย เจ้าอย่าถอยสี่สิบผ่านไป
โอ้คือที่พ่ท่านหรอกพี่น้องเอ้ยห่างกันหลาย
ห้าสิบผ่านไปเหลือสิบวิ เจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่งเบิดเวลา
เวลาพี่น้องครับ
เบิดเวลาเบิดเวลา
พี่น้องครับเมื่อนี่แพ้ครับ เอาครับ คู่นี้คู่สุดท้ายครับพี่น้องครับ ตั้งจ้อยขวามือครับพี่น้องครับ
ขอขออนุญาตนะครับทีมงานนะครับที่ได้แข่งขันกันออกจากออกจากคณะกรรมการจักหน้อยนะครับ
ทางจอยขวามือนะครับพี่น้องครับ คู่สุดท้ายครับพี่น้องครับ
เบิ่งเบิ่งกันเอานะครับพี่น้องดูแลกันเอาเบิ่งกันเอานะครับ
ทางจอย หน่วยบนครับพี่น้องครับ ทางจอยหน่วยบนครับ
หนึ่งนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ไปไปลูกไป อ้าว ทางจอยใส่มือครับพี่น้องครับทางจอยใส่มือครับ เสียงกองเชียร์ฟังเอาเบียงมาขวามือครับทางจอยเบียงมาขวามือแล้ว เอาสิบสี่แผ่น สิบสี่แผ่นครับพี่น้องครับ เอา ทางจอยน้อยบนครับพี่น้องครับ
หนึ่งนาทีห้าสิบ
อ้าวหนึ่ง
วินาทีผ่านไป
หนึ่งนาทีห้าสิบผ่านไปพี่น้องครับ
สองนาทีผ่านไป
สองนาทีผ่านไปแล้วพี่น้องครับ อ้าวสั่งจอยยังน้ำอยู่ครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับสูสีครับพี่น้องครับ อ้าว
ยี่สิบวิผ่านไป บ่บ่ต้องขอมาบ่ต้องขอมาคณะกรรมการครับเดี๋ยวผมที่ชี้แจงให้ฟัง
สองนา สองนาทียี่สิบครับผ่านไปครับ
นะครับ สามสิบวิผ่านไป
สองนาทีสามสิบวิผ่านไปครับพี่น้องครับ
สี่สิบวิผ่านไป
อ้าว สี่สิบวิผ่านไปครับพี่น้องครับ
ห้าสิบผ่านไป
ห้าสิบวิผ่านไปครับเหลือสิบวิสุดท้ายครับพี่น้องครับ เป็นคู่
ห้าหก
ปิดคลิปครับพี่น้องครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวสั่งจอยกินไหมครับสำหรับ
หมดเวลาครับผม
สนามน้องแดงครับมืออื่นพอกันไหมสนามมันดัวครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คณะกรรมการ บังซ้ายชนะ นะครับ